สวัสดีครับ อี พี นี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ามูเล่เนี่ยไดชาร์จไอ้ฟรีล็อกเนี่ยมันทำงานยังไงนะคำว่าฟรีคำว่าล็อกเนี่ยนะครับอ่าเดี๋ยวหาหกเหลี่ยมก่อนอ่านี่หกเหลี่ยมอันนี้เห็นไหมครับมันฟรีฟรีเห็นไหมทีเนี้ยพอรถมันหมุนปุ๊บเนี่ยล็อกนะก็คือรถมันจะหมุนไปฝั่งเนี้ยเนี่ยครับมันล็อกเห็นปะทีนี้พอพอมันฟรีเห็นไหมเนี่ยมันฟรีหมุนมาทางนี้มันฟรีฟรีนะครับพอหมุนกลับทางนี้ล็อกนะครับนะไอ้ที่มันดังก็คือชุดลูกปืนข้างในครับไอ้ชุดลูกปืนที่มันล็อกเนี่ยมันสึกพอมันสึกมันก็ดังนะครับนะนี่ฟรีล็อกฟรีล็อกโอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ